สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้อยู่ช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามนะครับที่มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ถามเข้ามานะครับว่า ไก่นะครับพม่านะครับ เหลี่ยมหรือลีลาไหนเนาะที่สามารถใช้ต่อกรกับไก่เชิงไก่ก๋อยไก่ไทยได้อะไรทำนองนี้นะครับว่าต้องเป็นพม่าแบบไหนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูกันปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับว่า พม่าที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ผมจะแยกเป็นสองอย่างแล้วกันนะครับ ที่เราใช้สามารถใช้ตีกับพวกไก่เชิงไก่ก๋อยอะไรทำนองนี้ เท่าที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็จะมีหนึ่งอย่างนะครับ แยกออกมาก่อนเลยนะครับ จะเป็นในกลุ่มของพวกมาล่อนะครับเราก็จะเห็นนะไม่ว่าจะชนถูกชนแพงทุกวันนี้ ที่ใช้ชนกับไก่ก๋อยได้เชิงได้ไทยได้ก็จะมีม้าล่อนี่แหละหนึ่งอย่างนะครับ ในกลุ่มของม้าล่อนี่ก็จะมีรวมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าล่อสั้นนะครับ ม้าล่อยาวนะครับ สั้นสลับยาวนะครับ หรือล่อลำวงก็ตาม ก็จะมีในกลุ่มของม้าล่อเนาะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นไก่ที่ไม่ล่อเป็นไก่ที่ยืนสู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในกลุ่มของไก่ที่ยืนสู้แล้วกันนะครับไอ้ส่วนของม้าล่อเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆมือใหม่น่าจะพอรู้แล้วล่ะนะครับ ว่าเขามีวิธีการ มีลีลาสไตล์การชนยังไงเนาะ แต่ผมจะบอกงี้ก่อนว่าม้าล่อนะครับ นอกจากจะมีแข้งที่ดีตีเจ็บตีลึกอะไรก็ตามเนาะผมอยากให้ ถ้าจำเป็นที่จะต้องตีกับ ไก่ที่เป็นพวก เชิงก็ดีก่อยก็ดีทำนองเนี้ย ไก่ม้าล่อผมอยากให้เสริมในเรื่องของแข้งหน้าไปนิดนึง ส่วนใหญ่แล้วบางตัวที่ผมเคยเห็นนะที่จะเพียงพล้ำนะครับ ให้กับพวกไก่เชิงหรือไก่ก่อยเนี่ยจะเป็นพม่ามาล่อที่วิ่งแล้วแข้งหน้าจะน้อยนะครับ ก็คือ ถ้ามีแข้งหน้ามันดียังไง คือมันดีตรงที่ว่าเวลาถ้าเราอย่างเราวิ่งไปใช่ไหมครับไก่เราวิ่งไปอย่างเงี้ย มันจะไม่เสียจังหวะ เวลาที่ไม่ว่าก่อยหรือไทยหรือเชิงอะไรก็ตามที่เวลาเขาวิ่งตามเวลาเราหันกลับมานะครับ เราจะขว้างได้เลย ขว้างตบได้เลยเสิร์ฟได้เลยเรียกว่าเตะแข้งเปล่าได้เลยนะครับ มันจะดีกว่าไก่ที่ไม่มีแข้งหน้า ถ้าไก่มีแข้งหน้า เราต้องนึกถึงความเป็นจริง ว่าเวลาไก่เราโดนบี้โดนบุกมากๆอย่างเงี้ยเราวิ่งอย่างเงี้ยเขาบี้บุกแทบจะถึงตัวเลยอ่ะบางตัวเขาไก่พวก ปากก่อยก็ตามหรือไก่ไทยเชิงก็ตามพวกนี้กำลังเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็จะวิ่งบี้วิ่งบุกเลย แล้วถ้าเราไม่มีแข้งหน้า จังหวะที่เราอ่ะจะเลี้ยวกลับมาตีครับต้องใช้ปาก ในการหยิบตุ้มหยิบค้างหยิบหน้าหงอนอะไรก็ตามอ่ะถ้าไม่มีแข้งหน้านะครับลองนึกภาพตามแล้วก็กว่าเราที่เราจะเอี้ยวไปจับอย่างเงี้ย ไอ้พวก ก่อยก็ตามเชิงก็ตามเข้าถึงตัวเรานะครับ อย่างน้อยๆเราต้องโดนละแข้งสองแข้งกว่าเราจะหยิบหน้าหงอนได้อะไรก็ตามอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีแข้งหน้าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งเวลาที่เรากลับหันกลับไปเนี่ยเราเสิร์ฟได้เลย ตีได้เลยตบได้เลยนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ต้องได้ก่อนเขาละแข้งสองแข้ง แต่ถ้าเราไม่มีอย่างที่บอกจังหวะที่เราจะเลี้ยวกลับไปหยิบหงอนเขาตีอย่างเงี้ยบางทีก่อยบางตัวเขาเข้าประกบไวมากนะครับ ไทยเชิงก็เข้าทำเชิงได้ไวอย่างเงี้ยเราก็ต้องโดนแล้วอย่างน้อยก็อาจจะยังไม่ทันโดนหลังหรอกอาจจะเป็นโดน ซอกก็ดีตัวก็ดีอะไรทำนองนี้ บางทีโดนบ่อยแล้วก็จุกได้นะครับจุกได้ขัดได้หักได้เนาะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าจะตีกับก๋อยกับเชิงนะครับ ม้าล่อเราควรจะมีแข้งหน้าตรงนี้ก็ผมแนะนำไว้แล้วกันมีแข้งหน้าคมๆนะครับก็ดีครับถือว่าดีกว่าตัวที่ไม่มีเนาะ แล้วไก่พม่านะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้ ตีหรือชนกับไก่ไทยก็ดีหรือปากก๋อยก็ดีนะครับผมก็จะเป็นไก่พม่าที่เป็นไก่พม่ายืนๆนะครับยืนตีนะเป็นไก่เฝ้าหน้าหงอนเก่งนะครับเป็นไก่ ตีลูกชิดเก่งนะครับเก่งลูกชิดลูกเบียดเบียดเนี่ยสามารถหาช่องตีได้นะครับแล้วก็เป็นไก่ที่ตีเช็คหัวต่ำเก่งเก็บหัวต่ำได้นะครับหัวเรียงหัวลายอย่างไก่หัวเรียงหัวลายหมายถึงยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะไก่ที่ลายหัวเรียงหัวที่จะเข้ามาเข้าปีกนะครับสมมติเป็นไก่ไทยไก่ก๋อยก็ดีจะเข้าปีกเราอย่างเงี้ย พม่าพวกนี้จะเป็นไก่ที่ เวลาเขาเอี้ยวเลียงหัวลายหัวมาจะเข้าปีกเงี้ยพวกนี้จะสามารถจกตีหัวลายได้ชัดได้เก่งนะครับเรียกว่าเป็นไก่ที่ตีลูกชิดดีครับแม่นคมเนาะ หัวลายหัวเลียงหัวต่ำตีได้นะครับ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นมาล่อเลยนะครับเป็นไก่ที่ยืนคุมบนดีๆนะครับ ตัวไหนถอดได้นะครับโดนกอดถอดได้ถอดเป็นนี่ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่นะครับจะเป็นไก่ที่สเต็ปขาต้องไม่ตายนะครับไม่ได้หมายความว่าสเต็ปขานี้ไม่ได้หมายความว่าวิ่งนะครับเป็นสเต็ปขาที่เดินบิดเดินหมุนเดินวนเก่งนะครับเวลาอย่างโดนไก่ไทยหรือไก่ก๋อยประกบนะครับหรือไก่ไทยเข้าปีกก็ตามอ่ะไก่พวกนี้จะเปิดปีกเก่งนะครับไม่ได้วิ่งออกไปเป็นมาล่อนะเขาจะยกปีกออกเก่งเดินบิดเพื่อยกปีกออกเก่งนะครับปลดปีกเก่งพวกนี้จะมีนะครับไก่ประเภทนี้ แล้วก็เป็นไก่ประเภทที่ว่า เวลานะครับเวลาโดนมุดเข้ามาต่ำๆโดนมุดเข้าข้างล่างนะครับระหว่างหว่างโครงหว่างขาพวกนี้เขาจะเฝ้าหน้าหงอนอยู่แล้วนะครับก็จะตีลูกหัวต่ำๆนี่อาชีพเลยนะครับเรียกว่าตีแล้วขึ้นไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าก่อยหัวล่างหรือว่าจะเป็น ไก่ไทยก็ตามพวกนี้เขาจะเก่งอ่ะคือเฝ้าหัวตลอด อย่างเวลาโดนคาบหลังใช่ไหมครับ เนื่องจากเป็นไก่ที่สเต็ปขาดีนะครับคือเดินตลอด footwork ตลอดนะครับเวลาโดนประกบหลังนี้สมมติอันนี้เป็นหัวไก่พม่าสมมตินะครับโดนกัดประกบหลังนี้หัวชนหัวลึกเงี้ยเขาจะเดินนะครับเดินเดินเอี้ยวอ่ะเดินบิดก่อยเขาก็จะดันตามธรรมชาติของเขาใช่ไหมครับกัดดันเพื่อจะตีหวังเอาซอกก็ดีหรือหลังก็ดีนะครับพวกนี้เขาจะเดินเดินนะครับเดินเดินหมุนเดินหมุนหมุนจนเรียกว่าเพื่อเอี้ยวอ่ะเอี้ยวหัวนะครับเพื่อจะเอา หยิบหน้าหงอนตีครับเขาก็จะมีการเอี้ยวที่เก่งขานี่เขาจะเดินเลยบางตัวถ้าตัวเก่งๆตัวดีๆนะครับที่เคยชนร้านที่ผมเคยเห็นนะ เดินไม่พอพวกนี้เวลาเขาบิดเขาเอี้ยวขาเขาจะเป็น footwork คอยกระโดดไปด้วยเด้งไปด้วยคอยขยับขยับเรียกว่าเป็นไก่ที่ ผมมองแล้วว่าดีนะครับพวกไก่ประเภทที่ไม่ใช่มาล่ออย่างเงี้ยแล้วตีไทยตีเชิงตีก่อยได้อย่างเงี้ยนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับเวลาอย่างเพื่อนๆมือใหม่อาจจะเคยเห็นนะครับเวลาเราเอาไก่ไปไล่แข่งเงี้ย ตามสนามชมรมก็ดีนะครับหรือว่า สนามป่าบ่อนป่าก็ดีอย่างเงี้ย ค่อนข้างสังเวียนจะค่อนข้างเล็กนะครับสังเวียนบางทีเล็กมากอ่ะ ไม่กี่เมตรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราเอามาล่อไปอย่างเงี้ยก็มีในเรื่องของบางทีโดนบี้จัดๆก็โดดข้ามสังเวียนหนีบ้างอะไรบ้างนะครับวุ่นวาย ทำให้เสียเปรียบเขานะครับแล้วบางทีก็หนีไม่จนอีกวิ่งไม่โดดก็จริงแต่หนีไม่จนเพราะสังเวียนมันแคบ วิ่งเพื่อทิ้งห่างหาช่องตีไม่ได้เราก็จะเสียเปรียบฉะนั้นแล้วถ้าเรามีไก่ประเภทที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยยืนปักหลักสู้นะครับยืนสู้เลยนะครับ ใช้ในเรื่องของสเต็ปขานะครับในการเดินหมุนเดินบิดเดินเอี้ยวเก่งๆนะครับตีแม่นๆตีเจ็บๆนะครับ ประมาณนี้เราไม่ต้องใช้วิ่งนะไก่พวกนี้ตีได้ทุกที่เลยไม่ว่าสนามเล็กสนามใหญ่ยังไงเราไม่เสียเปรียบเขาเลยนะครับอย่างไปสนามป่าสนามอะไรที่มันพื้นที่มันจำกัดจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าเพื่อนมือใหม่หลายท่านน่าจะเคยเห็นแหละว่าถ้าเราเอามาล่อไปตีอย่างนั้นนะเราเสียเปรียบทันทีเลย เพื่อนมือใหม่ถามเข้ามาในเรื่องของ ลีลาเนาะในเรื่องของลีลาไก่แบบไหนเนาะที่สามารถจะไปตีกับ ไก่ ไทยเชิงก๋อย เชิงอะไรทำนองนี้ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะก็จะเป็นผมทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งเป็นม้าล่อนะครับที่ยังคงคลาสสิกอยู่อย่างทุกวันนี้ก็เจอบ่อยๆเป็นม้าล่อละหนึ่งแล้วอย่างที่สองก็เป็นอย่างที่ไก่ที่ผมบอกไปนะครับเป็นไก่ยืนตีสเต็ปขาดีนะครับเปิดปีกเก่งเนาะเช็คหัวต่ำเก่งหัวลายเก่งนะครับเฝ้าหน้าหงอนนะครับเดินหมุนเดินวนเก่งนะครับทำนองนี้ ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันคือในเรื่องของลีลาและไอ้เรื่องแข้งเราไม่ต้องพูดถึงหรอกพม่าเราก็ต้องคมต้องลึกอะไรอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งในการตัดสินใจที่เราถ้าเรามีไก่อย่างนี้อยู่ในมือแล้วนะครับอีกหนึ่งข้อที่ควรจะพิจารณานะครับที่เราควรจะพิจารณานะเดี๋ยว ผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีมีเสียงไก่ตื่นไก่รบกวนเข้ามาเนาะงั้นขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับผมก็ หาจังหวะทำคลิปแล้วแหละแต่ทีนี้ว่าไก่ก็กำลังมาตื่นจังหวะนี้พอดีเนาะงั้นขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่มีความสำคัญเนาะสำคัญมากเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามากเลยนะครับในการที่เราจะคิดตัดสินใจไปตีกับไก่ไทยเชิงก็ดีไก่ก่อยก็ดีนะครับหนึ่งสิ่งสำคัญนี่คือเรื่องของกระดูกและโครงสร้างนะครับบางครั้งแล้วว่าไก่เรานะครับเป็นไก่พม่าที่อย่างที่ผมบอกมาเนาะเป็นม้าล่อแข้งคมนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของไก่ ยืนนะครับตำแหน่งดีเนาะทางชนสวยนะครับยืนบิดยืนเอี้ยวเก่งที่ผมบอกไปอ่ะเรามีครบหมดแล้วแต่ถ้าเราขาดเรื่องกระดูกและโครงสร้างอ่ะผมก็อยากให้พิจารณาตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้องบอกงี้ก่อนว่าปากก๋อยสมัยนี้ แตกต่างจากสมัยก่อนเยอะนะครับไก่ไทยสมัยนี้เขาผสมกันมานะครับ อย่างโดยเฉพาะปากก๋อยเนี่ยเมื่อก่อนแล้วอ่ะเราต้องคิดถึงความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆมือใหม่ปากก๋อยเราเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นไก่คาบบ่าเนาะตีตัวตีซอกนะครับ ซึ่งไอ้ตีตรงแผลเนี้ย แผลมันเป็นแผลหนานะครับใช่มันโอเคว่าบางตัวบางไก่บางตัวมันก็พอทนได้นะครับแต่บางตัวแล้วอ่ะเพราะว่ามันทนได้เพราะอะไรเพราะครับ เพื่อนๆมือใหม่ต้องนึกงี้ก่อนว่า บริเวณหน้าอกเนี่ยพอเราเลี้ยงทำตัวไก่ไปนานๆมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นมัดใหญ่แล้วแข็งแรงมากกล้ามเนื้อตรงนี้บางทีแล้วโดนตีซอกตีตัวอะไรไปก็ตามอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยยื้อเวลาได้หน่อยโดนแทงเข้าไปกว่าอกจะแตกกว่า แทงเข้าไปกว่าจะเกิดบาดแผลอะไรเจ็บมากๆเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาแต่ก๋อยสมัยนี้นะครับหรือไทยสมัยนี้ เขาเป็นไก่ที่ตีหลังเพื่อนๆมือใหม่ต้องนึกถึงความเป็นจริงว่าหลังไก่อ่ะสมมตินี่เป็นหลังไก่ใช่ไหมครับมันจะเป็นในส่วนของกระดูกเลย กระดูกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นซี่โครงใช่ไหมครับแล้วประกอบด้วยแค่ชั้นหนังนะครับมีแค่หนังบางๆมาปิดไว้ บริเวณหลังไก่แล้วเนี่ยแล้วก็ขนนะครับเป็นขนหลังขนสร้อยแล้วก็ว่าไป ซึ่งมันบางมากเลยเวลาโดนแทงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับบางทีไก่เจ็บไปถึงอวัยวะภายในเนาะไม่ว่าจะเป็นปอดก็ดีหัวใจตับทุกอย่างเลยนะครับเวลาโดนแทงเนี่ยไตเตยเนี่ยบางทีโดนแทงเข้าไปหน้าดงหน้าดำนะครับระบบปอดมีปัญหาเงี้ย ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอะมากกว่าเชิงชนและลีลาและแข้งอะที่พม่าเราจะไปต่อกรกับก๋อยหรือเชิงได้ก็คือกระดูกโครงสร้างถ้าไก่เรากระดูกดีอะอย่าลืมว่าก๋อยสมัยนี้เขาเป็นก๋อยแข้งสมัยใหม่อะมันจะตีหลังใช่ไหมครับถ้ากระดูกดีอะ ยังจะเห็นได้เลยนะครับว่าเวลาเราจับเนี่ยกระดูกมันคือเรียกว่ามันแข็งแกร่งนะครับอย่างน้อยๆที่สุดอะเวลาเราโดนทุบหลังอะโดนตีหลังอะนะครับยังไงก็จะมีความทนทานได้มากกว่าไก่กระดูกที่ไม่ดีนะใช่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่ากระดูกดีแล้วจะตีหลังไม่ทรุดไม่ใช่นะครับหมายถึงว่ามันก็จะดีกว่าไก่ที่กระดูกไม่ดีไง ฉะนั้นแล้วผมก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆมือใหม่อย่างนี้ว่า ให้คำนึงถึงในเรื่องกระดูกโครงสร้างด้วยถ้าเราจะไปปะทะ โทษนะครับปะทะไก่ไทยปะทะก๋อยอะไรทำนองนี้เพราะว่าอันนี้ก็จากประสบการณ์ผมนะครับ จากไก่ที่กระดูกไม่ดีเนี่ยพอยืนระยะไปแล้วเงี้ยผมก็เคยโดนมาไงของผมก็เป็นไก่ที่ พม่าที่คมมาครับพม่าที่ดีแต่กระดูกเรา น้อยไปนิดนึงนะครับก็ทำให้แพ้เข้ามาได้เหมือนกันก็จะเอาจากประสบการณ์ผมมาบอกแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ ก็ผมก็จะแนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันคือเกิดจากตัวผมนะครับเกิดจากประสบการณ์ของผมเนาะอาจจะมีเพื่อนๆนะครับคนที่เก่งแล้วนะครับเห็นต่างบ้างอะไรบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะสื่อถ้าว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วกันนะครับผมแล้วผมมีเรื่องที่จะแจ้งให้ FC นะครับที่เคยขอแบ่งนะครับ จะเป็นลูกไก่ผมก็ดีแม่ไก่สาวก็ดีนะครับหรือไก่หนุ่มอะไรทำนองนี้ก็ดีเนาะที่ติดต่อมาในช่องทางไลน์นะครับส่วนตัวผมเข้ามาเนาะ พอดีว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับแล้วผมไอข้อมูลไลน์มันมีปัญหาหายนะครับก็อยากจะถ้าเพื่อนๆนะครับท่านใดเนาะที่เคยติดต่อแบ่งไก่ผมมานะครับแล้ว ถ้าเพื่อนๆยังสนใจอยู่หรือว่ายัง อยากได้อยู่นะครับยังไงนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับในคอมเมนต์เนาะ สำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับก็ สามารถยังแบ่งได้นะครับตอนนี้ก็พอมีแบ่งแต่มีไม่เยอะเพราะผมเพาะน้อยนะครับเน้นไปต่อยอดได้จริงใช้งานได้จริงนะครับผมไม่ได้เพาะเยอะขนาดเป็นธุรกิจขนาดนั้นนะครับผมยังไงนะครับผมก็ขอฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ Way of P'LUM นะครับวิถีพี่ล่ำนะ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของพี่ล่ำไก่ชนนะครับยังไงนะครับผมก็ฝากนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ